ติ๊บอยู่ปะนี่
อยู่อ่ะพี่
แล้วลูกวันนี้เดี๋ยวพ่อเรียมมาเหรอ ก็คืออาติอะนะ ถูกปะ ใช่ไหมติ๊บ
เขาบอก2-3 วันนะพี่
โอเค ไม่ต้องห่วงน้องมือได้เป็นฝั่งเป็นฝาเว้ย
<laughs>
พี่ไม่ปล่อยให้มึงชอกช้ำหรอกไม่ต้องห่วงเลย มึงจะเป็นคนแรกดูไว้นะเว้ยที่ได้แต่งงานแล้วมีความสุขแบบ happy ending อะ
โอ้
ถูกปะล่ะเอาเฮียเจ๋งปะล่ะ
เฮียพี่
โคตรเจ๋งเลยดิ เฮียพี่เมื่อกี้ได้ด่าปะหรืออุทาน
ไม่ได้ด่าพี่
อ๋อเห็นเฮียพี่ก็เลยงงเอ้ยด่าปะวะเมื่อกี้ ไม่คนดูคิดว่าเร็มๆจะยอมแต่งเหรอผมว่าความมันอยู่ตรงนั้นเว้ย ถ้าด่าของที่ผมคิดไว้อะเชื่อผมว่าเร็มๆไม่ยอมแต่งและความมันแม่อยู่ตรงนั้นแหละ เอ้ยคุยเร็มๆเขาว่าไงอะ เอ้คุยเขาไปยังอะ นายติ๊บ
จ่ายเจแปนแล้วแต่เรารู้จัก
อ๋อ
อืม
อ้าวสภาบ้านอยู่แล้ว
ต้องให้คนอื่นจ่ายเหรอ4 ล้าน
อืม
ก็คิดว่าสภาบ้านจะไม่อยู่
เรารู้จักกันอยู่แล้วไง อยู่ครับ
อ๋อแต่ถ้าสมมติคนนู้น 30 ล้านก็โอเคเหรอ
เสร็จแล้วพี่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อันนี้คืออะไรกันเนี่ยบอกก่อนเจ็บ
ว่าไอโก้
เจแปนกี่เดือน
ว่ามาโก้ไอเค47ว่าไป
ก็
ยังไงสิ
ก็จะเปิดเรียนนะครับพี่
อ๋อโก้ต้องเปิดเรียนแล้วไงต่อ
สล็อตก็น่าจะ
ไอโก้จริงจริงเหรอเอ็มเป็นอิสลามเองจะไอ้นี่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ผู้หญิงวิ่งเข้ามาพอดีเลยเกือบแล้วกู
ก็จะเปิดเรียนอ่ะพี่วันที่15เนี้ยก็ไม่มีเวลาพี่
ไปแล้วเหรอโก้
อ๋อโอเครับทราบเข้าใจ
ใช่ใช่ครับพี่แต่นี่โก้จะรีบทำให้พี่ไม่เกิน15เนี่ยครับ อาจจะได้
อะนี่อะไรวะ
นี่ไวเบ30
ทำอะไร
เมตรไงพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอ้ยแล้วถ้างั้นอย่าลืมก่อนไปต้องโอนรถให้พี่ไว้นะรถแก๊งอะ
ใช่ใช่ ได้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 พี่โก้ขอยืมก่อนได้ไหมพี่สักไม่เกิน15พี่
ได้ ก็คือเป็น 15มาเคลียร์กันหมดพร้อมนี่
ก็ 15 15ค่อยไปค่อย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เสร็จ ทำอะไรเสร็จก็ค่อยมาคืน
โอเคถ้าแบบว่า 15เรามาเคลียร์หนี้แล้วก็เรื่องรถทั้งหมดไว้ที่พี่นะถูกต้องปะ
ใช่ได้ได้ครับพี่ได้
โอเคเพราะพี่ต้องจด
จะพยายามให้ทันนะพี่แต่เดี๋ยวพยายามให้
เท่าที่ได้เท่าที่ได้
ได้ครับพี่แต่
ยังไงบอกกันคุยกัน
อยู่ที่เองละ
ตอนนี้มีประมาณเกือบ4 ล้าน4 ล้านกว่าพี่
4 ล้านกว่าไวเบเท่าไหร่นะ
30พี่ประมาณมันทั้งหมดประมาณ6 ล้านนะพี่
มึงให้พี่เก็บไว้ไหมเขาก่อนผมจะรับซื้อได้อีกอะ
ได้พี่
ไวเบอะที่จะขาย
เอาเป็นเงินเด็ดพี่ฉันช่วงนี้เราต้องการเงิน
เงินผมอะอยู่ที่พี่เรืองอยู่ที่พี่เรือง
งั้นเป็นอย่างนี้ขออนุญาตคำนวณ เรือวันที่7นี้ต้องคืนครับ
ไม่พี่จะ190,000หรือ200,000ก็แล้วแต่
200,000
200,000ก็6 ล้าน
6 ล้านถ้วน เรือต้องคืนโก้3 ล้านครับวันที่7นี้
สองใช่ได้2 ล้านผมยืมพี่จงมาล้านหนึ่งก็มีประมาณ2 ล้านแล้วตัวผมมีอยู่1.2 ล้าน
เองยืมไปจงมาแล้วเองจะไปแล้วเองจะที่ไหนคืนมันวะ
ไม่ก็ ไง
ก็รอเรือไง
อ๋อเรือมา
ไม่ใช่ก็เนี่ยพี่เรือง ก็ให้พี่จงไปล้านหนึ่งใช่ไหมพี่ แล้วก็ผมอยู่ที่ตัวผมอีก2 ล้าน
พี่เฉินคะ
ครับว่าไงแปน
ลาเวียเขาถามว่าถ้าเกิดอยากขายยาเสาร์อาทิตย์จ่าย500,000เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
ไอ้สัญญาในทวิตนี่ราคานี้ปะวะหรือว่าไงวะ
แล้วก็มีเงินแดงอยู่1.5 ล้านพี่ก็ประมาณ4.7 ล้านพี่ทั้งหมดตอนนี้
ได้ปนรวมเงินแดงได้ถ้าเองทำมันทันอยู่แล้ว
ได้พี่ได้
มันก็ทำตรงนี้เต็มที่ก่อนไปเรียน
ครับ
สู้ๆน้อง
โชคดีเว้ย
แล้วถ้ามีเวลาก็กลับมาได้ไหมพี่
เอาตัวมึงมีเวลาก่อนกลับมาคุยกันเถอะ
ก็กลับมาอยู่มาใครทำให้ไม่ทำเหมือนเดิมแหละถ้ามึงว่างอ่ะเออ
เดี๋ยวกูสานต่อเองตรงเนี้ย
พี่ตรง meeting ก็ไปกับพี่ได้ไหม
ได้ meeting มันก็ไปได้สิไปไม่ได้
ยังไงก็ไปเรียนก็ฝากมองเกงในครูด้วยกัน
ไม่ใช่ไปเรียนก็ตั้งใจเรียนกับครูด้วยละกัน
เรียนนะ
ม.6 อะพี่ต้องรีบมาหา
ดีแล้วเหรอน้อง
มันสำคัญนะจังหวะชีวิตนะโก้ตรงเนี้ย
ครับพี่ครับพี่
ม.6 แล้ว
ม.6 มึงกับกูนี่ต่างกันลิบลับเลยว่ะ
สู้
ครับพี่
เพราะโจก็พูดกับพี่อยู่ว่าโจจะไปตั้งใจเรียนเหมือนกัน
ถูก
แต่ว่าพูดมา3 ปีแล้วนะ2-3 ปีแล้ว
ไม่ตอนแรกโจมบอกว่าจะไปแต่ตอนแรกแล้วบอกว่าไปเรียนต่างประเทศ
จะไปเรียนต่างประเทศอ่ะ
กูรอวันนั้นตั้งนานยังไม่ถึงสักที
พี่แม่งนั่งนับวันเลยแต่แบบพูดแม่งเงยสัตว์
จนตอนนี้ไกลเข็มไปแล้วอ่ะ
สุดท้ายคนเราต้องเลือกทำตามหัวใจเว้ย
ขอบคุณพี่มากนะพี่
ได้เรื่องครับน้องตามแล้วแหละค่อยมาว่ากันอีกที15ก็ได้ยังไม่ไปตอนนี้นี่
ครับพี่ใช่ครับพี่
เออได้แล้วมันน้อง
มึงเรียกไอ้โจไปด้วยได้นะ
ได้ครับ
ใช่
พี่อยู่ในนี้แหละพี่โจ
โอเคกูจะถือว่ามึงของั้นกู
ไอ้เหี้ย มึงไม่น่าพูดเลยโก้
เออแต่พูดเข้าทางแม่งเลย
ครับพี่ขอบคุณพี่มากนะพี่ขอบคุณ
เออแล้วน้องไปแล้วอย่าเอาเสือกอย่าเสือกเอา C8 OC พี่ไปขายเด้อ
เรียนได้เรียนไปเรียนได้จากต่างประเทศนะถ้าขายอ่ะนั้นหากันในฟัดนะ
เอออย่า C8 OC กูไปขายเด้อ
ไปทำงาน
ไม่ใช่ก่อนไปทิ้งทัวร์แล้ว C8 OC กูขายแล้วหายไปเลยนะมึง
ครับพี่
หมุน
ไอ้ดู
ไอ้ดันว่าไงคมปะ
ดูดิ
ต้นทุนแค่5,000เอง
คนเรามีพบมีจากนะพี่นะ
ไปหลังจากนี้อย่าลืมถ้าเรียกหาต้องอยู่ไม่อยู่โดน
B หรือ A
จะเป็นอยู่ตลอดครับ
แล้วจะเห็นว่าแอบไปไหนก็โดนอีก
ไม่เคยไปไหน
จับได้ก็โดนอีก
อยู่ที่นี่ตลอดเวลาเลย
เท่าที่เราทำ
แล้วแต่โทนี่มันให้โทนี่เป็นคนดูแล
ใช่ใช่
ก็คือต้นทุนเลย
ไม่ต้องห่วง
ไม่ถึงยาใช่ไหมสกอต
ใช่ครับใช่
ใช่
ยาผมรับได้
โทนี่คอยเอา report มาให้พี่ด้วย
ใช่เหรอ
พี่ได้ครับ
อย่าไปรับ
แล้ว4,500แล้วก็
ถ้ามีแบบว่าแบบเฮ้ยแอบไปหาพี่ผมแอบไปเจอมาเขาแอบไปนัดเจอกันที่แปลกๆบอกเลย
ไม่มีขู่พี่จะไม่ได้เจอเขาผมจะบอกให้เขาปลดไวริสออกสภาไปเลย
เออดีใช่เออดี work
ครับ
เอาเราไม่ได้เจอกันคุณจะไม่แบบอยากเจอหน่อยเหรอถ้าเกิดจะเป็นไม่อยู่
ถ้าผมไม่ได้เจอแล้วเขาไม่ได้เจอเขาน่าจะขาดใจกว่าผมยอม
ตอนนี้เงินมี
เดี๋ยวนะกูฟังมันฟังแปลกๆว่าเดี๋ยวนะเจอกันทำไมเกี่ยวอะไรกันเจอกันสองคนด้วยเนี่ย
เจแปนส่งอันนี้เขาอัปเดตเหรอครับ
ฟังแปลกๆเว้ย
มีอะไรเปลี่ยนบ้างครับผมไม่ทราบ
มันมีเรื่อง MKT เพิ่มเข้ามา
อ๋อแค่นั้นเหรอครับ
ใช่
จริงยี่ MKT มันเพิ่มเข้ามา
อ๋อเออฟังแปลกๆเมื่อกี้
ครับ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
แต่ก็ไม่แน่นะคืนนี้เขาอาจจะมาตามหาความรักก็ได้ว่าเขามีเวลาถึง5 ทุ่ม
โอ้ยไม่หรอกค่ะไม่หรอก
เอ้ยแม่จะถามมาสิซาเวียนี่ท็อปนี่เขาเป็นหัวแก๊งปะ
เห็นก็น่าจะใช่นะคะ
เฮ้ยไม่ใช่แคทเหรอคุณแคทเป็นหัวแก๊งไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเรื่องนี้
แต่ถ้าเป็นสองคนนี้พี่
แต่สุดนานนะน่าจะใช่
ไม่หมายถึงว่าคุณแคทเป็นหัวแก๊งแต่ท็อปคือคนคุณท็อปนี่คือคนในแก๊งถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออว่าแล้วก็ถูกต้องที่คิดไว้ก็ถูกต้องงั้นฉะนั้นเขาไม่น่ามาถ่ายตัวแล้วเขาไม่มีตังค์จบแล้ว งั้นอยู่นี่แหละ
ถ้ารู้แอบไปเจอนะบอกก่อนไม่มีแบบว่าไม่มีขอร้องอ้อนวอน
อันนี้คือไม่ให้เจอเลยเหรอ
แล้วแต่อารมณ์อะโทนี่ว่าไงก็ว่างั้นอะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ดูตลอดไง
ถ้าเจอขอก่อนถ้าสมมติแอบ
ต้องมาขอ
บังเอิญไปเจอก็ฟ้อง
เหรอ
ใช่ต้องรู้
อ๋อถือว่าละเว้นในนี่การปฏิบัติหน้าที่ถูกไหม
จริงจริงครับพี่ถ้าสมมติผมบอกว่าเฮ้ยต้องเรียกเจแปนอยู่แลนด์เขียวไหมไม่อยู่ปุ๊บอยู่นู่นผมฟ้องเลย
โอเคน่าสนใจ
ปกติไหมครับพี่อันนี้คือทำงาน
ได้แล้วเราต้องทำยังไงเพื่อฟ้องให้โจโดนปลดไวริสมีวิธีไหม มีปะ
อยู่พี่ผมว่า
พี่กำลังคิดวิธีอยู่
ครับบอสครับพี่
ไม่ต้องเรียกบอสหรอกแมว
ครับพี่ว่าไงว่าไงเหตุ
เชดโด
ได้
จัด
เอ็นดีอาร์มาหาหน้าแลน
ฮะ
หาใครหาโทนี่เหรอ
อ๋อ
หาโทนี่
โจ
ไปครับพี่
โจเดินไปด่าบุพการีแก๊งไหนสักแก๊งหนึ่งให้หน่อยดิพี่เดินไปด้วย
ทำไมอ่ะพี่ไม่เอา
จ่ายพี่ดิจ่ายพี่เลยขอดอกหนึ่งแบบดอกหนึ่งเน้นๆได้ป่ะแบบเฮ้ย
ผมก็โดนแบนดิพี่
เฮ้ยกูขอช้อนบุพการีมึงอะไรเงี้ยพูดแล้วไปพูดแบบไอ้นี่เลยอะได้ว่าเออเอาทีนึง ขอทีนึงว่าทีนึง ไม่พี่อยากไปคือไม่ใช่คือพี่อยากจะแก๊งเราจะได้ตีไงแก๊งเราจะได้ตีเข้าใจไหมเราจะได้ยืดสักทีเข้าใจปะ
รีเปอร์ยืดเขาไปเลยพี่
ไม่มันต้องซื้อเรื่องก่อนน้องเข้าใจปะมันต้องซื้อเรื่องก่อน
ถ้าทำมันเรื่องไม่ได้คุยที่สภานะพี่เรื่องคุยที่ทำการนะ
ไม่เป็นไรยังไงมันก็จบตอนนั้นเลยพี่ก็ไปยื่นเขาต่อ ได้ตีเลยได้ตีทันที
นี่เดี๋ยวคนนี้โดยใกล้ไป test ก่อนซ้อม
ลองเลยเอาสภาก็ได้เลยเดินด่า ซ้อมก่อน
คือ
เล่นหยาบเลยเล่นหยาบสุดเลยหยาบสุดแบบเต็มระบบ toxic เต็มกราฟเอาเลย
เอกระดาษทราย
เฮ้ยไม่แรงเอาปกติดิปกติที่ด่าดิปกติที่ด่าดิ
สภาบ้านเราแต่พี่มันด่าเขาไม่ได้หรอก
เขาไอ้นี่ได้เป็นคู่ซ้อมให้มึงไงก่อนที่มึงจะไปเจอแก๊งอื่น
คือต้องด่ากันเหรอ
ให้เขาด่าผมก่อนพี่สลับกันด่าให้เขาด่าผมก่อน
ดูต้องด่าเขาเหรอคะพี่เฉิน
เจ้าเลยเจแปนลองดู
โอ้
ซ้อมเป็นการฝึกโจด้วยซ้อม ไอ้ก๊อฟโทรเรียกนายกมายืนรอเลยไอ้เอาเลยเจแปนเริ่มเลยเจแปนเริ่มก่อน
พี่อะไรอ่ะ
เจแปนเริ่มก่อน
เหลี่ยม
โอ้โห
นี่กลมขนาดนี้ยังเลี่ยมอีกเหรอ
ไอ้ให้ด่าไม่ได้ด่าให้ตอบเขา
ไอ้หน้าแก
เฮ้ยไม่เอาอีมันไม่ใช่โจเลยมันไม่เป็นโจเลยน้องเอาเดือดดิ
พี่ไม่เอา ผมไปพูดคำหยาบนะพี่เดี๋ยวนี้
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อันนี้จุดเงินแดงครับที่เป็นแบบนี้ป้า
เงินแดงพ่อมึงอ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ยไหน
ไอ้คนที่ไม่อยากให้ด่าก็เจอ
ปวดหัวน่ะ
จริงๆ
ก็มีปัญหา
เงินแดงเพราะหนูเหรอเนี่ย
มึงก็ไปหาจุดซิ
อ้าว
หาเรื่องพวกมึงเนี่ยไปโดนดีๆไป
ไปเลย
ด่าเขาเขาก็ด่ามึง
600,000ไอคิว
ครับพี่
โตโต้ใช่โตโต้วะ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่
เอาเหรอคิดว่าโตโต้
ไอเฉินไอเฉิน
จ๋า
ถ้าสมมุติแบบว่า สมมติ คนคุยอยู่นะใช่ป่ะ
ครับ
คนคุยอยู่นะ เขาทำไปรับงานเป็นเด็กเอ็นพี่จะทำไง
คนคุยอยู่นะไปรับงานเป็นเด็กเอ็นอ้าวทำไมเฮี้ยงั้นน่ะ
ไอ้กะลาไปเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไอสัตว์นี่มึงคนคุยอยู่แล้วมึงไปรับงานเป็นเด็กเอ็นไอ้เฮี้ยนี่มันจังไรขนาดนั้นน่ะ
อ่ะอันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นเรื่องสมมติแต่ถ้าเป็นอยู่นะเข้าใจความคิดละ อ่ะไอคิว
ครับพี่
รอบหน้าถ้ามีอีกเลิกคุยกับเกียวแล้วเห็นไหม
ได้ครับ
ไอ้เฮี้ยมึงรับงานเป็นเด็กเอ็นเหรอฮะไอ้หนุ่ม
หนูจะเลิกคุยวันนี้เลยไหมลูก
ช่วงนี้แก๊งมันแย่ครับพี่
ไอ้ที่ถ่ายรูปลงทวิตโหนบ้านนั่นมึงเหรอ
เอาไหม
อ๋อมึงเหรอไอ้สัตว์ที่รับงานเป็นเด็กเอ็นน่ะ
อ๋อมึงไอ้เหี้ยนี่ใช่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่มึงผ่านเอเจนซี่เปล่าวะถ้าได้เต็มป่ะตอนไปทำได้เต็มป่ะ
เฉิน
เฮ้ยพี่ไม่ใช่
ได้เต็ม
เราไม่ได้
แต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เท่าไหร่วะ40,000ป่ะวะงานละ40,000นะงาน40,000อะไร
600,000
600,000เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเขากูต้องไปโกนหนวดป่ะหรือต้องไปเปลี่ยนทรงผมหรือว่าไง มี
ต้องโกนหน่อยที่
ก็ลองเช็คไว้ก่อนเอาไอ้เหี้ยเผื่อสักวันต้องทำมันก็
ชื่อเหลี่ยม
ก็ลองถามไว้ก่อนเป็นรูปเป็นทางไว้
แหลมปะมึงชื่อเหลี่ยมหรือแหลมนะ
กูเนี่ยแหลมกูแหลมเนี่ยหัวแหลมเปี้ยวเลย
ไม่ใช่ครับพี่
อ๋อเรียก
เอ้ยกดขี้อยู่ที่ใครมั่งเอามาให้หน่อยดิ ตรงเนี้ยมีใครถืออยู่ไหม
มีเหรอก็คิดมีอยู่ใครเซไปกับกูสักดอกอะบ้านสักหลังอะ เพื่อน รู้สึกว่าดวงกูมาจัดเลยวันเนี้ยสักหลังวะ
หันรถดิ
มันขึ้นป๊อตกูมานี่ไหมขึ้นป๊อตกูมาไปเร็ว
มันจะแตก
เฮ้ยเดี๋ยวมาไปเสกสกรูก่อน
ต่อคิว เดี๋ยวเข้าใจเว้ยว่าบาง
เฮีย600,000ไอ้สัตว์บ้าหรือเปล่า600,000นะเว้ย เฮียไปยืนเต้นแม่งรุ่นๆซะหน่อย
พี่เซเขาเอาเผื่อไปหลายหลังเลยอะบอกว่ากด
ไม่มันคิดจะงัดหลายหลังอะเดี๋ยวมึงเห็นกูจะเสกสกูเลยใช่ไหมกายน้องเลิฟ
ใช่ครับผมเจ้าของประเทศเสกอยู่แล้ว
ไอ้กายตอนนี้เราไม่มีเทสแล้วนะเว้ยพี่ก็เหลือแค่เองนะเว้ย
แล้วเกียวไปทำบ้างยอมปะ
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะไปกันบ้าน
ไม่ได้
หมายถึงนะวันนี้พี่เหลือแค่มึงนะไอ้กายน้อง
พี่ช่วยคุย
จะทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปเด้อ
โอเคครับผมไม่ไปอยู่แล้วครับพี่
ถ้าเองจะไปขอให้โจไปก่อนนะ
ตัวเลื้อนโดนหนึ่งในใจของพี่
โอเคน้องดีมาก
ลูกพี่ก็ถูก
นัดที่ไหน
เรียกเลย